เออรู้สึกว่า พี่เขาสวยมากๆเลยครับ
นนกุลชานนท์เผยความน่ารักแอฟทักษอรบอกเลยไม่เคยผิดหวังกับคำให้สัมภาษณ์ของผู้ชายคนนี้จริงๆค่ะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ ความรักกำลังหวานละมุนสุดๆสำหรับคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรกับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะ ก็สลับเสิร์ฟความหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันแบบไม่มีพักกับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขา ล่าสุดนะคะหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์แอฟทักษอรในมุมมองของนนกุลผ่านวันนิวส์บอกเลยว่าไม่เคยผิดหวังกับคำให้สัมภาษณ์ของผู้ชายคนนี้ที่ชื่อนนกุลชานนท์จริงๆค่ะ เรียกว่าชัดเจนทุกการกระทำโดยช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ได้ถามนนกุลว่า ตอนที่เจอแอฟทักษอรครั้งแรกรู้สึกยังไง พี่เขาสวยมากๆครับเจอครั้งแรกที่เวิร์กช็อปซีรีส์หารักด้วยใจเธอ พี่เขาหน้าสดมาเลย แต่รู้สึกได้เลยว่าพี่เขาสวยมากๆเลย อะไรที่ทำให้ตกหลุมรักแอฟทักษอรความดูแลเอาใจใส่ของพี่เขาที่มอบให้กับทุกๆคน เป็นอะไรที่unique สำหรับพี่เขามากๆ เหมือนที่พี่เขาเนี่ยจะไปหาใครก็แล้วแต่พี่เขาเนี่ยจะเตรียมของไปเสมอ ใครป่วยพี่เขาก็จะส่งของให้เสมอ เขาดูแลเอาใจใส่ทุกคนดีมาก นิสัยอะไรที่นนกุลติดมากับพี่แอฟ อย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดเลย คือเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้คำว่ากินข้าวแล้ว แต่จะใช้คำว่าทานข้าวแล้ว ซึ่งเป็นคำพูดที่ติดจากพี่เข้ามาครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากพี่แอฟคืออะไร การไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง การที่เราทำอะไรแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ทำไปเถอะ ฉะนั้นอย่าคิดเยอะครับ มุมมองรักต่างวัย ผมมองว่าจะอายุอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสบายใจ ผมไม่ได้มองที่อายุหรือว่าเพศ สุดท้ายแล้วคนนี้ที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เราชอบที่จะอยู่กับเขาก็โอเคแล้วครับ วิธีดูแลความรักในแบบของนนกุล ผมมองว่าการที่มีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของเราสองคนควรจะเคลียร์กันให้หมดภายในวันนั้น เสียงเชียร์และคอมเมนต์มีผลต่อคู่เราไหม สุดท้ายผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจมันเรื่องของคนสองคน และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ และอาจจะมีคอมเมนต์ที่มันมี concern ใดๆ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็น concern ที่มีเจตนาดี เราก็ตั้งใจรับฟังอยู่แล้วครับ สุดท้ายแล้วเราเนี่ยคงไม่เอามาเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยมันไปได้ระยะยาว สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของคนสองคนที่เราเนี่ยจะต้องมา manage กันครับ ความคาดหวังในรักครั้งนี้ ก็อย่างที่เคยบอกไปครับ ถ้ามันเป็นไปได้ก็อยากจะไปให้ได้ในถึงจุดนั้น ก็คือแต่งงานมีลูกแล้วก็อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันจนวาระสุดท้ายของชีวิต เรานะคะลองไปฟังคำสัมภาษณ์ของหนุ่มนนกุลกันสักนิดค่ะ และแอดเนี่ยก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนที่ได้ยินคำนี้จากนนกุลนะคะ ก็คงจะหัวใจพองโตค่ะ
เออ รู้สึกว่า พี่เขาสวยมากๆเลยครับ จำได้เลยว่าวันนั้นเจอครั้งแรกก็ที่เวิร์กช็อปหารักด้วยใจเธอแล้วก็พี่เขาหน้าสดมาเลยแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้สวยมากๆเลย ดูแลเอาใจใส่ของพี่เขาที่มอบให้กับทุกๆคนครับผมแล้วเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ unique สำหรับพี่เขามากๆครับทุกๆครั้งที่เหมือนกับเราจะไปหาใครก็แล้วแต่เขาก็จะมีเตรียมของไว้เสมอหรือเวลาที่ใครป่วยเขาก็จะมีของส่งให้เสมอเหมือนเขา take care ทุกคนได้ดีมากจริงๆครับถ้าอย่างเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คงเป็นเรื่องแบบเดี๋ยวนี้ผมจะ ไม่ค่อยใช้คำว่ากินข้าวนะ ผมใช้คำว่าทานข้าว <laughs> มันเป็นคำพูดที่ติดจากพี่เขามาครับ เรียนรู้เหรอครับการไม่กลัวที่จะเป็นตัวเองเหมือนพี่เขาได้ทำให้ผมเห็นว่าก็ในเมื่อเป็นตัวเองสักอย่างอะทำให้ทุกคนเห็นเถอะถ้าเกิดมันดีอะถ้าเกิดมันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนอะเป็นไปเถอะครับไม่ต้องไปคิดเยอะครับผมครับผมมองว่า จะอายุจะอะไรก็แล้วแต่ฮะผมว่าสำคัญสุดคือความสบายใจคือไม่ได้สำคัญเลยครับว่าอายุเท่าไหร่หรือว่าเพศอะไรก็แล้วแต่คือผมมองว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิด คนเนี้ยเราอยู่ได้แล้วเราสบายใจเราชอบที่จะอยู่กับเขาอะครับก็โอเคแล้วครับเท่านั้นเอง ครับผมมองว่าสิ่งที่ดีมากๆเลย คือการที่มีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องของเราสองคนอย่างเงี้ยครับควรจะเคลียร์ให้หมดในวันนั้น ไม่ควรปล่อยข้ามวันเพราะปล่อยข้ามวันแล้วมันจะเริ่มต่อกันไม่ติดครับผมก็จะพยายามแบบก็จะเอาให้จบภายในคืนนั้นไปเลยแล้วเราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆครับทีละเล็กทีละน้อยคือผมมองว่าสุดท้ายแล้วทุกคนเข้าใจครับว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนคือเราก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเราแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยที่อาจจะมี concern ใดๆก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น concern ที่มีเจตนาดีเราก็ตั้งใจรับฟังอยู่แล้วครับสุดท้ายแล้วเราคงไม่ได้เอามาเป็นปัจจัยหลักในการที่ทำให้ความสัมพันธ์เรามันไปได้ในระยะยาวเนาะสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของคนสองคนที่เราต้องมา manage กันครับเอาอย่างที่เคยบอกไปเลยครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ ไปให้ถึงใช่ครับถึงจุดนั้นครับผม
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ